สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง plearngaming วันนี้คุณกำลังอยู่กับ Pixel ในเกม Among the Sleep ครับผม น่าจะเรียกว่าเป็นซีรีส์ใหม่ของช่องเราเลยก็ได้นะฮะ สำหรับเกมนี้เนี่ย เราจะเล่นเป็นเด็กน้อยอายุสองขวบมั้ง น่าใช่นะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเด็กสองขวบก็ตาม มันก็จะมีความเชื่อหลายๆอย่างว่าแบบพวกเด็กนะ สามารถเห็นในสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่สามารถเห็นได้ ก็ลองมาเล่นกันดูดีกว่าครับนี่อะไรเนี่ย เรา มันอะไร เรา เรากำลังเมาอยู่เหรอ มัน มันดูสว่างเจิดจ้าไปซะหมดเลยนะฮะ อะ อะ อะไรอะ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอะ
Hey, sweetie. Did you finish your drink already?
อ่า เฮ้ย หนูน้อย ดื่มน้ำเสร็จยังอะ
Uh, careful.
นั่น นั่นต้องเป็นแม่เราแน่เลยนะฮะ
Break.
ระวังนะ เดี๋ยวแก้วมันก็ แตกหรอก
Now it'll only be a minute. Mommy just has to make sure that the cake is perfect.
อีกแป๊บหนึ่งนะ อีกสักนาทีหนึ่ง แม่กำลังเช็คว่าเค้กอะโอเคแล้วมัน
Mm-hmm.
แม่ก็ แม่จ๋า อุ้ยนี่อะไรเนี่ย ฟุตบอลนะฮะ
Let's see.
เรา เราเป็นเด็กสองขวบจริงๆด้วยสินะฮะ
There and
ดูสิฮะ
there.
ว้าว
Perfect.
เออ จริงๆด้วย
Oh, look at you. You're so adorable in your tiny footed pajamas.
น่า ดูสิ นั่นน่ะ ดูน่ารักในชุดนอนมากเลยนะ
Happy birthday, sweetie.
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูก
Wow, two years today.
สองขวบแล้ว อ่ะ สองขวบแล้ว
Oops.
เค้ก
I think I know a little someone who's ready for some cake.
แม่ว่าแม่รู้
Chugga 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 choo choo.
นะ ว่ามีคนแถวนี้พร้อมที่จะกินเค้กแล้ว เออ ปูนปูน รถไฟมาแล้ว รถไฟเข้าป่าไป แล้วเคี้ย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 ว
Here it comes through the tunnel.
มาแล้วนะฮะ
Choo choo.
รถไฟที่ลำที่สอง คันที่สอง ฮะ เสียงอะไรอ่ะ
Uh, I'll be mm,
อื ม
right back.
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่มานะ แล้วระหว่างนี้ลูกขอกินเค้กก่อนได้ไหมแม่ แม่จ้า แม่ จ้าลูกลูก
What are you doing?
ลูก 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 รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่จอ เออ ลูก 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 รู้สึกไม่ดีเลยอะคุณแม่ แม่จ้า เสียง เสียงอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไร แม่
Hey, you.
อ๋อ อ่า แล้วเมื่อกี้ อะไรเนี่ย
Look what I found.
ดูสิ แม่เจออะไรน่ะ
I wonder what it is.
แม่ ก็อยากรู้นะว่ามัน
Why don't we go upstairs and find out?
อยู่ มันมีอะไรอยู่ด้านใน เราขึ้นไปด้านบนแล้วดูกันดีกว่าว่ามีอะไร
Oh my, <laughs> how much cake did you have?
อุ้ยเนี่ยโห กินเค้กไปเท่าไหร่เนี่ย หนักขนาดนี้ อันนี้ how much did you have นะฮะ ก็คือแบบเหมือนกินไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ กินไปเยอะขนาดไหน ก็แบบคุณแม่เขากำลังจะบอกว่า เอ้ย กินเยอะจนแบบหนัก อุ้ย แม่แม่แม่ ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังมันมีอะไรดำๆก็ไม่รู้ตามมาอยู่อะแม่ หายไปแล้ว ตามไปอีกอะ
Here we are.
ว้าวห้อง
Hmm. Now let's see what's inside.
เอาล่ะ มาดูกันดี กว่ามันมีอะไรอยู่ด้านใน
Maybe it's a new toy.
มันต้องเป็นของ อาจจะเป็นของเล่นใหม่ก็ได้นะ
<laughs> Ah.
เฮ้ย
Okay, sweetie. Be a dear and play for a bit. Mommy will be right back.
ลูกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่จะกลับมาเล่นไปก่อนนะลูก แล้วแม่ก็เอาของขวัญเนี่ยขึ้นไปไว้ด้านบนเรียบร้อยแล้ว โอเค กด กดเมาส์ซ้ายค้างไว้เพื่อที่จะหยิบของ ให้หยิบอะไรดีล่ะ นี่ฮะ เรามาเล่นอันนี้กันดีกว่า ลูกบอลด้วย อุ้ยมีมีอะไรด้วยอ่ะ left left control คาน เราคานแล้ว คานอยู่แล้ว เสียงอะไรอ่ะ ว้าว นี่อะไร ปีน ปีน ทำไมแม่ทำอย่างเงี้ย ทำไมแม่ทำช่องว่างให้ลูกโดดลงไปได้อะ วิ่งวิ่งได้ด้วย วิ่งได้ด้วย อุ้ยแต่ยัง เหมือนจะยังเดินไม่คล่องเลย <laughs> นี่นี่ อ๋อ เปิด อ้าว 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 น้องหมี
Hey, you found me.
เฮ้ย เจอเราได้ไงแล้ว เจอเราแล้วอ่ะ
My name is Teddy. Nice to meet you. Hey, what's your name?
เฮ้ย ฉันชื่อเท็ดดี้นะ ยินดีที่รู้จัก หนูชื่ออะไรอ่ะ
Not much of a talker yet, eh?
ยังพูดไม่ค่อยเก่งใช่ไหม
Let's play a game.
มาเล่นเกมกันดีกว่า เล่นได้ด้วยน่ารักจัง
I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking.
เอางี้ละกัน เดี๋ยวฉันจะซ่อนช้าง
Come here.
สีชมพู ในตอนที่คุณยัง
Turn around
ไม่ได้มองอยู่นะ
and cover your eyes.
เอาละมาตรงนี้สิ หันไปทางนู้นแล้วปิดตา อ๋อ กด เอส ซี จะเป็นปิดตานะฮะ เหมือนเป็นเมนูแต่ว่า เออ เขาเข้าใจคิดดีนะเนี่ย
There. You can look now.
เอาล่ะ มองได้แล้ว อยู่ไหนนะ เดินไปจากทางนู้นต้องซ่อนอยู่แถวนู้นแน่เลย เอ้ย เห็นแล้วนะฮะ นี่น่ารักจัง เท็ดดี้ นั่นใช่ไหมล่ะ ช้างอ่ะ ช้างสีชมพู
<laughs> You found it!
น่าเจอแล้ว <laughs> นี่นะฮะช้าง เราเป็นเด็กที่ดีเราก็ต้องหยิบมันออกมา แล้วมาเล่นกับมัน
Wow, is that a music box? Does it work?
ว้าว นั่นเป็นกล่องเพลงใช่ไหม เฮ้ย มันทำงานได้เปล่าอ่ะ เป็นน้องหมีที่ค่อนข้างจะยุ่งและวุ่นวายในสิ่งของที่อยู่ในห้องน่าดูเลยนะฮะ ให้ให้เราไปเปิดให้ดิใช่ไหม ก็ให้เราไปเปิดให้ใช่ไหม คือตัวเตี้ยเราเข้าใจ อ่า หมุนหมุนหมุน
That's a nice melody.
อุ้ยมีนี่ด้วยอ่ะ ตุ๊กตา ไม่ใช่สิ แบบมันต้องคอยเต้นตอนที่เสียงเพลงมันดังออกมาแน่เลย อ้าวอ้าวไปไหนแล้วอ่ะ จะไปไหนอ่ะ อ่าจะเล่นอันนี้เหรอ เนี่ยนะเดินชนใหญ่เลย หนังสือ
What's this?
อืม หนังสือค่ะ หนังสือ โน่ โน่ หมี หมีอ่านหนังสือได้ด้วย
Five thirsty animals upon a dry, dry hill.
สัตว์ผู้กระหายทั้ง
We could use a drink, they sang and started to drill.
ห้า อยู่บนภูเขา
Unless we reach water with our newly dug well,
เราน่าจะมีน้ำ ให้ดื่มบ้างนะ เขาก็เลยเริ่มขุด นะฮะ
I think we'll have to bid each other fare thee well.
เราก็นั่ง ฟังกันดีกว่า อาจจะต้องพึ่งพาอาศัยกัน อ้าว อ่านเสร็จแล้ว อ่านเสร็จแล้วเหรอ หมี น้องหมี หมี
Oh!
โอ้ ตกใจอะไรอ่ะ
Does it run? How do you start it?
เฮ้ย มัน มันวิ่งได้ไหมอ่ะ เปิด เปิดยังไงอ่ะ เปิดยังไงอ่ะ อยู่ตรงไหนเนี่ย นี่เนี่ย นี่ไง นี่แน่เลย
Round and round and round.
เอาวิ่งไปวิ่งไป วนไปวนไป
Hey, pick me up and carry me on your back.
<laughs>
I want to show you something.
เฮ้ย มาอุ้มเราหน่อยดิ อยากให้เห็นอะไรอ่ะ อุ้มเราขึ้นไปที่หลัง หน่อย
We need someplace very dark.
เราต้องการที่ที่มันค่อนข้างจะมืดหน่อยนะ
How about your closet?
เอาสักในตู้เสื้อผ้าเป็นไง ตรงนั้นแน่เลย เรา นี่ นี่เราอุ้มอยู่เหรอเนี่ย ทำไม <laughs> ทำไมเราไม่เห็นเลยอะ นี่นี่ กดเมาส์ค้างอ๋อดันดันเดี๋ยวนะ เปิดเปิด เปิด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 น่า นี่นี่คือที่มืด มืด
It has to be darker. Shut the doors completely.
มันต้องมืดกว่านี้นะปิดประตูให้มิดเลยได้
Good. This will do nicely.
นี่แหละ นี่แหละทำ work แน่ๆ
I hope there are no monsters in here.
หวังว่าจะไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ในนี้นะ
If you ever feel scared in a dark place like this, you can hug me tightly. You might feel a little bit safer.
เกิดว่าหนูรู้สึกกลัวในความมืดอะกอดฉันแน่นๆเลยนะเดี๋ยวก็รู้สึกดีขึ้นเองแหละกด F โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ เมื่อกี้ยังเป็นเมื่อกี้ยังเป็นไอ้นี่อยู่เลย กำแพงไอ้เนี่ยหลังหลังประตู
I don't think we're supposed to be here. We must be careful. I don't like this.
ฉันว่าเราไม่ควรจะอยู่ที่นี่นะเราต้องระวังตัวกันให้มากขึ้นหน่อยนะ ใช่มันก็ดูไม่ควรจริงๆอะแหละ <laughs> เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ อุ้ยอ๋อไฟ ไฟไม่ค่อยโอเค เฮ้ย ต้องไปไหนเนี่ย
Did you hear that?
นี่เหรอ ได้ยินเสียงนั้นไหมอ่ะ เสียงอะไรอ่ะนี่เหรอทางออกเหรอ
I think
ดูซิว่า
something's coming.
ฉันว่ามันมีอะไรกำลังมานะ อะไรอะ อะไรกำลังมาล่ะ